บูมเว้ยบูมเคยเห็นธงปะเนี่ยบูมเรามองธงบนเรือเนี่ยเห็นปะไอ้ธงแดงๆเนี่ย <laughs> มึงรู้ว่าลมมันไปทางไหนเนี่ย
ลมพัดมั่วเลย
แม่งไปคนมั่วเลย
ลมมาหลอกทิศแล้วครับกัปตัน
เออเอาเว้ยวันนี้ทีมดีฮะ
ตาที่พี่บูมวิ่งส่งสะพายเนี่ยเสียงสุด
ได้แล้วนั่นแหละ
เปลี่ยนเป็นกันละ
เรือเล็กเรือเล็กเรือเล็ก
เรือเล็กไป
หันขวานะครับหันขวาหันซ้ายครับ เราจะตกเป็นเป้า
มัน
ไปประจำเรือไอ้ปืนล่างให้
โอเคมันมีหลายปืนใช่ไหมอันนี้
ใช่ข้างล่าง
ให้ลองยิงรู้เปล่าไกลๆนั่นน่ะ
ยิงได้นะแป๊บนึง
ทดสอบยิงเลย
ยิงเลยยิงเลย โดน นั่นไง first blood เอา เพื่อนยังบินหมดเลยเยอะ เว้ยเลย
เดี๋ยวพี่ใครลอยไปเลยทีนี้
ใคร repair หน่อยดิ
โอ้เราไปซ่อมล่างเต็มเลย
ปืนใหญ่ซ้ายปืนใหญ่ซ้าย
ไปเมื่อกี้หนัก
ปั๊มน้ำเหรอครับไม่มีใครปั๊มน้ำเลย
โอเคเดี๋ยวบรรจุก่อน
ปืนใหญ่ซ้ายถ้าก็ลองยิงได้เลย อยู่ในระยะยิงได้อยู่
ยิงเลย เดี๋ยวนะ
ไม่อยู่ข้างบน
ยิงปั๊บยิงปั๊บ
ฮัลโหลข้างล่างกันหน่อย
อาเฮียยิงโดนเลย
ปั๊บบึง ยิงไปแล้ว
ขวาจะแค่ปืนใหญ่ขวาแล้ว
ไอ้ supply อยู่ไหนวะบูมเรือใหญ่อะ
อยู่หลังเรือ
หลังเรือ
ข้างบนหลังเรือข้างบน
ข้างบนเหรอ
เออมาเอามาให้แล้ว มีคนเอามาให้แล้ว
ใหญ่ขวาครับ
อ๋อห้องนี้นี่เอง กัปตันบอกได้นะครับกัปตันบอกได้เลยฮะว่าอยู่ตรงไหนข้างหน้าหนึ่งลำครับเรือเล็ก
ทั้งสองลำครับทั้งเรือใหญ่เรือเล็กเลยครับ
โอเคโอเค
ได้จ้า
อย่าชนเรือเล็กเรือเล็กอย่าชน
อันไหนยิงอันไหนยิงครับอันไหนยิง
ปั๊ม
ถ้าหันได้แล้ว
ตรงไปเลยครับกัปตันพร้อมยิงแล้ว
ขวายิงได้นะ
โอเคขวาโอเคขวาโอเคครับ
ไปเอาไปแดก
มันบังผมมองไม่เห็นนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยิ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 ง
เรียบร้อยยิงเรียบร้อยยิงแล้ว
พี่ปืนหน้าพี่ปืนหน้าปืนหน้าใหญ่ปืนหน้า
ปืนหน้าปืนหน้าปืนหน้า
มันมีปืนหน้าด้วยเหรอ
แก๊ปนะ
มีปืนหน้า
มีปืนหลังด้วยใช่ไหมจำไม่ผิด
สั่งดิสั่งยิงดิสั่งยิงสั่งยิง
ผมยิงใบเรืออยู่ผมยิงใบเรือ
ปืนใหญ่ขวาปืนใหญ่ขวา
ขวาขวาขวาเตรียมขวาเตรียม
ครับครับเตรียมครับเตรียมอยู่เตรียมอยู่
หน่อยไปหน้าหน่อยครับ
ก่อนไปต่อก่อนไปต่อก่อนไม่ถึง
ขอไปต่อเลยครับยิงไม่ถึงครับ
ไปหน้าหน่อยครับ
กำลังครับกำลังครับกำลัง
ระวังมันยิงมาแล้วเว้ยเสี่ยวมันยิงมา
เฮ้ย
หักซ้ายหน่อยได้ไหมครับหักซ้ายหน่อย เยี่ยมเลย
ลำเล็กข้างหลังมีนะ
ขอยิงขอยิงวัชรพล
ยิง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 
ปืนใหญ่ขวาปืนใหญ่ขวาเตรียมพร้อม
เฮ้ยกู เออว่ะ เรือมันไฟไหม้แล้ว
ให้แก๊สไหม
เลย
แก๊สนะ
สั่งแก๊ปหน่อยสั่งแก๊ปหน่อย
เฮ้ยเลย
เฮ้ยข้างบนสะพายหมดสะพายหมด
เฮ้ยนั่นพวกนั้นมันมีคนซ่อมอ่ะ หันขวานะครับหันขวาจะยิงละ
กำลัง
ขวายาวๆเลย
โอเคไอ้นี่ใช้ได้อยู่นะ
เรือเล็กทางซ้ายเรือเล็กข้างล่างทางซ้าย
ซ้ายเหรอ
เรือเล็กซ้ายเรือเล็กซ้ายเล็กซ้ายเตรียมยิง ยิงเลยยิงเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ยิงจุดยิง
โอ้
กระเด็นน้ำเลย
ยิงได้หนึ่งด้วย โอ้โหโคตรภูมิใจเลยเฮียนี่คือความเป็นทีมเวิร์กใช่ไหม
ใช่แล้ว
reload เลยครับ reload
reload ด้วย
เอาเพื่อนตกน้ำเฉยเลย
เพื่อนตกน้ำ ผมรู้สึกดีมากคุณผู้ชมนะ
รูหนึ่งเข้าไปยัง
นี่คือความมันของเกมนี้
ดีกว่าคลิปที่แล้วเยอะเลย
ใช่ดีกว่าคลิปที่เราเยอะเลย
กำลังเติมไฟครับ
อุ้ยไฟไหม้โอ้ ไฟโดนไฟไหม้
แต่ไม่ตรงไหนอ่ะ
เตรียมขวา
เดี๋ยวขวาพร้อมแล้ว
โอเคดัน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 
แลมได้แลมได้แล้วผมบ้า
โอเคโอเคเตรียมพร้อมยิงนะครับขวา
เรือเพื่อนบังยิงได้พี่
เรือพวกเราขวางอยู่
เอาเรือเล็กมาครับ
ยิงปืนเล็กก็ได้
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมันไม่ถึง
เรือพวกเราขวางอยู่ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเร็วเลย ทำเรือพวกเราหมดเลยวะ
เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
อย่าเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อน
ไฟไหม้ไหนไฟไหม้ไหนโอ้นี่ไงไอ้ใครไม่ติดไฟไว้
ไม่ดัดฟ้าไม่ดัดฟ้า
ปั๊มสองคนปั๊มสองคน
ดื่มอยู่กินน้ำอยู่แป๊บนึง
ดับให้แล้วดับให้แล้ว
ปั๊มสองคนฮัลโหล ปั๊มน้ำสองคนเดี๋ยวเรือไปเรือดำน้ำหรอก
ไอ้เหี้ยทำไมกูไฟไหม้ เออดับตัวเอง <laughs> ดับตัวเองโอ้ยชิต
กินยาไป
รู้ ก่อนผมจะหลบไปก่อน
เดี๋ยวลงไอ้บูมลงรูกันดิ
โอ้ชิบหายละ
รูอยู่ไหนรูอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่เห็นรู
รูข้างบนเปล่าข้างบนเขาสะพายไหม
เอาหมดแล้วอะเหลืออีกหนึ่งอะ
ไปหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวไปดูให้
วิทน้ำวิทน้ำ
มันอยู่กระสุนมันอยู่กระสุน
โอ้ไม่มีปืนตรงข้างล่างด้วยนี่หว่า
ทางขวา
ในขวา
เพื่อนเราบังอยู่เพื่อนเราบังอยู่
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไหนขวาไหนซ้ายวะกูยิงแต่ปืนอยู่ข้างบน
โอเคทางซ้ายโอเคทางซ้าย
เจมพี่กินยาก่อนพี่เจม
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มียาไหนครับ
กด R พี่มีไหมอะกาแฟ
กดเลข4อ่ะพี่
ยิงเลย
โอเคโอเค
โอ้ยเสีย R
แล้ว
โอ้ย
ซ่อมสองลูก ปืนใหญ่ขวาเรือเล็กขวา
ยิงมันมีปืนหลังเรือด้วยเว้ย
โอ้ยสามรูแล้วรีบซ่อม
ต้อมตามน้ำสองคน
ยัดปืนหลังเรือกัน
เขาหลบ
หนีเถอะกัปตันหนีก่อนหนีก่อนอยู่กลางกระโดดเลย
ไฟไหม้ครับด้านหน้าไฟไหม้
ใครบอกไฟไหม้ไฟไหม้อยู่นั่นไง
ไอ้เหี้ยใคร
ไฟไหม้หมดเลย
กำลังหนีครับ
ดัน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 
ข้างล่างไฟไหม้
กัปตันหักซ้ายนิดนึงนิดนึงซ้ายนิดนึง
เอาแล้ว ซ่อมก่อน
ปาม
โเบอร์ไม่ทันเลย
โดนเว้ย กัปตันหักขวา
สละเรือแน่นอน
ไม่เป็น
เอาไปอีกปามมึง ใครมันเหลือทำไมมันยังเหลือ4รูวะ
รูสามรูแล้วสามรูสองรู
สามลูกครับสาม
รูครับสามรู
ครับกำลังซ่อมอยู่ครับ
มาแล้วครับ
ไอ้
ไหนวะรูไหนวะ
รูด้านล่างอยู่ข้างล่างเออซ่อมเลย
เรือใหญ่มาแล้ว
กำลังซ่อมกำลังซ่อมกำลังซ่อมข้างล่าง
ปืนใหญ่หลังปืนใหญ่หลังปืนใหญ่หลัง
โอเคครบแล้ว วิทน้ำ
เตรียมไฟเตรียมไฟเตรียมไฟเตรียมขวาเตรียมขวา
ปั๊มมีคนปั๊มอยู่
เหมือนยิงได้เลยไม่ได้
ไม่แหกโคตรเยอะ5รู5รูอีกแล้ว ซ่อมเร็ว
ยิงไม่ได้
ต้องชนเปล่าชนแรกไหม
เดี๋ยวข้างบนยิงให้เดี๋ยวข้างบนยิงให้
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เข้าไปนะ
ไอ้บูมึงซ่อมอยู่ปะ
กูลังหารูอยู่เนี่ยหารูซ่อมอยู่
รูข้างล่างอ่ะ3-4รู
กูเดินเลยกูจะจมน้ำตายแล้ว
เฮ้ยโดนแก๊ปแล้วอย่าตายนะ
โดนแก๊ปโดนแก๊ป
แม่งแก๊ปว่ะ
โอ้ยพูดปุ๊บตายเองเลย
โอ้ย ตกเรือตาย
ใช้เป็นกระสุนแบบยิงแล้วแตกนะ
โอ้ถ้าโดนแก๊ปปั๊บแม่งเกิดช้าเลยเว้ย
พยายามซ่อมเรือด้วยครับ
แก้แก๊ปด่วนครับ
แก้แก๊ปอยู่
แก๊ปมาได้ยิงแถวบนอ่ะ
ต้องแก้แก๊ป
บูมอย่าตายนะเว้ยตายปั๊บเกิดนานนะ เออดีดี เฮ้ยกัปตันคนนี้มันเก่งเนี่ยนะเอเนี่ย
7วิเกิด
ซัวเรสเนี่ย
ยิงกัปตันมันตายเมื่อกี้
สวยสวยสวย
ผมตาย
ที่คุณจะเกิดอีก60วิอ่ะ
โอ้โห
แก๊ป
เกิดแล้วว่ะมันหลุดแก๊ปมันหลุดแก๊ปแล้ว
เราจากที่นี่แล้ว
โอเคเรียบร้อยครับต้องไปเรื่อย
ไอ้เหี้ยนี่มึงผิวเหรอไอ้สัตว์ มึงโอ้ยเหี้ย
อะไรฮะ
แม่งเอ้ยมันผิว
เฮ้ยข้างหลังมีคนอยู่ข้างหลังมีคนอยู่
ไปหน้าไปหลังอยู่คนผมอยู่กลาง
ตั้งแต่ระบายข้างบนครับพี่
แม่งจุกไอ้สัตว์
ผมจากซ้ายหลบก่อนนะ
หนีก่อนหนีก่อนไปหลังมีคนไม่มีใครสนเลยยิงปืนกันเพลินเลย
โอ้โหแม่งคนจุกไอ้สัตว์เอ้ย ไปไหนแล้ววะ
ห้ารูห้ารูปั๊มน้ำด้วย
ปั๊มน้ำอีกคนนึง
ขอยาหน่อยกัปตันใครก็ได้
พี่กดซีดิเจนกดซี
เลขสี่อ่ะพี่เลขสี่
ผมเอาโทโมฮอคมา
เลขสี่มันเป็นน้ำอ่ะ
อ้าว
อ้าว หลับไปซะแล้ว
ใครให้พี่เจน
แล้วมาชนเรามาชนแล้ว
มันชนไป
โอ้โห โดนชนตายครับเลย
ตายกลางอากาศเลย
เฮ้ยนี่มาไอ้นี่มา
ข้างล่างซ่อมไว้นะแล้วก็เฝ้าอย่าให้มันลงมาข้างล่าง ปั๊มไปปั๊มไป
เฮีย
น้ำสองคนฮัลโหล ลงมาแล้วมาลงมาแล้วมาลงมาแล้ว
หิวก่อน ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ
กระสุนไม่สนใจอะไรเลย
ตอนนี้ซ่อมไม่สนใจยิงแล้ว
7 รู7 รู
กำลังไปซ่อมกำลังไปซ่อมกำลังไปซ่อม
อยู่ไหนวะรูอ่ะ
นี่ข้างหน้าเนี่ยรูข้างหน้าเนี่ยรูข้างหน้าข้างใต้เรือ
ข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่างโอ้โห โบเลยแบบกำลังซ่อมครับ7 รู 6 รู ปั๊มหน่อยครับใครมีปั๊มปั๊มหน่อยครับ
น้ำแล้ว
ครับ2 อันแล้ว
สี่แล้วสี่แล้ว
สามรูสามรูนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
สองสอง รูอีก2 รูอยู่ไหนวะเนี่ย
ต้องไปชมที่หน้าเอาปั๊มปั๊มหมดแล้วหมดแล้วปั๊มปั๊ม
โอเคปั๊ม
ไปไปลอยแล้ว
ปั๊มน้ำมาแล้วหายจมน้ำ
ไปหลังไปหลังไปหลัง
หายไปเรือลำน้ำแล้วเว้ย
อึดอ่ะ
โอ้โหที่หมายเรือที่หมายเรือนี้
เออไม่จมเลยเว้ย ข้างหลังว่ามันมาหลังวะ
ปืนใหญ่หลังปืนใหญ่หลัง
โอเคกำลังไปครับ
เฮ้ยขวายิงได้ปะเนี่ย มันมาขวาแล้ว
ปืนใหญ่ขวา
ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
ผมกำลังหมุนกำลังหมุนถ้าพี่ใหญ่ขวาได้เต็มจริงเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แย่มันลงมาพอ
ปืนใหญ่หลังนะ
เดี๋ยวปั๊มน้ำให้
หักซ้ายครับหักซ้ายนิดนึงกัปตัน ขอบคุณครับ ยิงได้ว่ะ
โหดโหด
ที่แต่คะแนนเราน้อยอ่ะโอ้ เทคนิคฝั่งนั้นน่ะกัปตันผมพอรู้อยู่
มันรู้เทคนิคกัปตันด้วยวะแม่งโหดจังวะ
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายยิงได้ ได้ยิงนะ
อ๋อเอ็กนั่นเหรอเอด้วยเหรอ
กัปตันขวาหน่อยดิ โอเค
ล่างเรือครับล่างเรือช่วยหน่อย
โดนไหลรูโดนไหลรู
โอ้โหแม่งน็อกเลย
7 รู7 รู
ปั๊มน้ำสองปั๊มน้ำสอง
ผมหลบแล้ว
ยังไม่มีหน่วย sniper ด้วยจัด
ด้านหลังเรือ
ไฟไหม้ท้ายเรือไฟท้ายเรือ
หลังเรือด่วนด่วนด่วน
โอ้ชิต
เหี้ยไฟไหม้ใครเป็นศพแม่งลอยอยู่วะ
หลบก่อนนะผมหักหลบก่อนงั้นนะ
ไอ้ถังน้ำอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่
น้ำอยู่ตรงกลางเรือ
ยังไหม้อยู่เหรอ มาแล้วน้ำมาแล้ว ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
แล้วมี
หมด
ซ่อมอยู่ครับกำลังซ่อมอยู่
รูอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยยังติดต่อ
ปั๊มน้ำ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 
ปั๊มเอาลอยแล้ว
เก็ตเป็ดเก็ตเป็ด
เหี้ยกลับมาลอย
ขึ้นอีกแล้ว
เขาแลมเขาแลมแล้วเขาแลมแล้ว
ขวาขวาขวา
ระวังนะระวังนะระวัง
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยกระเด็น
มันแหลมแรงจังวะชนคนแรงเลย
ตายทั้งแก๊ง
แม่ง โกรธมันโกรธมัน เดี๋ยวมันคืนไอ้บุ๊
จะเทียบข้างแล้ว
พี่ระวังเรือใหญ่พี่ระวังเรือใหญ่มันจะแก๊ปถ้ามันวนมาอีกรอบนะ
ซ่อมรูก่อนซ่อมรู อยู่ไหนวะ
ฮัลโหล
หน้าวะอุ้ยมันยิงมา
น้องไปครับ
ปืนใหญ่แม่งแตก
ยิงเลยยิงเลยสองลำ
โอ้โห
โดนรัวๆเลย
โอ้
5-3 เลย
โคตรอืดมาพูดเลยอ่ะ กว่าจะจม
โคตรเถื่อน
ที่หมายครับที่หมายครับ
9แล้ว9แล้ว
โอ้โห
11แล้วเนี่ย
12รู
ต้มยาวๆครับ
เรากำลังจะเป็นเรือดำน้
โอ้เรานี้เรามุดแล้วมุดแล้ว10 10เร็วเร็วเร็ว
ยัง
8 8 8 8เร็ว
ำรูอยู่ไหนวะใต้เรือเหรอ
ใช่ใช่กำลังตีเรืออยู่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
3 2 2
ไอ้เหี้ยรูอยู่ไหนวะเนี่ย ปั๊มน้ำ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครบทุกรูแล้ว
โอเคปั๊มปั๊มปั๊ม
ปั๊มเลยปั๊ม
แม่งปั๊มกันสองคนแล้วอ่ะ แม่งปั๊มกันสองคนเลย
ลอยแล้ว
แม่งเรือดำน้ำเว้ยเรือดำน้ำ เอาตายหายอีกแล้ว
อุ้ยโดนยิงสวนโดนยิงสวน
รู้อยู่ไหนรู้อยู่ไหน
นี่ช็อต มันแรมเราแล้วอ่ะหันขวาหน่อยกัปตัน
กำลัง
พี่ กัปตันเขาจะแกแล้วกัปตันเขาจะแกแล้ว
โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต
ใบพัง
กูขอยิงแม่งก่อนเถอะไอสัตว์
จะแกแล้วเขาจะแกแล้วเขาปั๊มแกแล้ว
ระวังชนตายนะ
เออ แม่งโหดจังวะ โอ้มันเกิดอีก100 วิเลยบูม
อุ้ย102 วิ
โคตรโหดเลยอะกัปตันอีกฝั่ง
เฮ้ยแต่ว่า ไม่จมนะถ้าเป็นคนอื่นจมหมดเลย
ต้มกัน
นะซ่อม ไม่จม
อย่างน้อยอย่างน้อยทำดีสุดแล้วกัน
เราไม่มีทางจมเว้ย
ไอเนี่ยแม่งโคตรโหดเลยไอเนี่ยไอซูเอสเนี่ย
ดำน้ำดำไปแต่ไม่จม
ไอ้ผมยิงมันตายเลยตอน
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกมโจรสลัดในคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบฝากช่วยกดไลค์นะครับกระทืบไลค์สักคนละครั้งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ตัดก่อน